เดี๋ยวถ่ายรูปลงไปเลย สวยครับเนี่ย มาน้อยมาน้อย มาน้อยมาน้อย จะเป็นทางลงเขาไปนะครับ นี่เลย ไปจนไปขึ้นมาสุดตรงที่ผมไปดู พระองค์ใหญ่นั่นนะได้ แต่มันจะไม่มีที่กลับรถ จอดไปตรงลานปูน่าจะดีกว่านะฮะ ยังกว้างนะครับยังมีพระอยู่เห็นไกลๆนู่นนะ ปั้นไว้ ไปดีไหมเนี่ย มันจะไป สระพระดาได้นะผมเคยลัดขึ้นมาจาก เมื่อก่อนเนี่ยแต่ไปไม่จำไม่ได้ เนินนี้หรือเปล่านะที่ผมเคยลัดขึ้นมา จำไม่ผิดนะ แต่ตอนนี้มันขาด เนี่ยผมเคยเข้าไปจากน้ำ อ๋อจำได้แล้วผ่านหน้าห้องน้ำ เนี่ยจะมีทางลงมีทาง หน้าห้องน้ำ ใช่ใช่ใช่ หรือไม่ก็ไปอ้อมเอา ร่มเย็นดีนะครับ ห้องน้ำก็เยอะอยู่นะฝั่งนู้นก็เยอะฝั่งนี้ก็เยอะนะฮะ